ตราบใดที่สรรพสัตว์ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏ ตราบนั้น ความสุขและความทุกข์ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องประสบ พบเจอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุขทุกข์เป็นของคู่กัน เหมือนดำกับขาวมืดกับสว่าง แต่อย่างไรก็ตาม หากเราปรารถนาความสุข และความสำเร็จอย่างเดียว ก็ต้องรู้จักประกอบเหตุ ให้ถูกหลักตามพุทธวิธี คือ ละบาปอกุศลทุกชนิด ทั้งทางกายวาจาและใจ ให้คิดพูดทำ แต่สิ่งที่เป็นบุญกุศล หมั่นชำระใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ ให้ใจสงบนิ่ง เป็นอารมณ์เดียวอยู่ภายใน เพราะความสงบของใจ เป็นรากฐานของความสุข ความสงบสุขของชีวิต เริ่มต้นที่ใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ในเตลปตะชาดกว่า บุคคลผู้คุ้นเคยกับกรรมฐาน มีจิตอันราคะไม่รั่วรดแล้ว มีใจอันโทสะ ตามกำจัดไม่ได้ ละบุญและบาปได้แล้ว เป็นผู้ตื่นอยู่ ย่อมไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆความกลัวเป็นสิ่งที่ฝังแน่น อยู่ในใจของปุถุชนทุกคน ตั้งแต่กลัวความผิดหวัง กลัวความลำบากยากจน กลัวการสูญเสีย กลัวการพลัดพราก กระทั่งกลัวความแก่ความเจ็บและความตาย สัตว์ทั้งหลายล้วนมีความสะดุ้งหวาดกลัว ต่อพยันตรายเป็นธรรมดา เช่น เมื่อเวลาฟ้าผ่า สัตว์ทุกชนิด ต่างก็ตกใจกลัว ขนลุกขนพองสยองเกล้า แต่ก็มีสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น ที่ไม่หวาดกลัว เช่นช้างอาชาไนย และก็ม้าอาชาไนยเป็นต้น เพราะสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์มีบุญมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นั่นก็เป็นเพียงความไม่หวาดกลัวต่อเสียง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ความกลัวในเรื่องอื่นๆก็ยังเป็นสิ่งที่สัตว์เหล่านี้ ยังละไม่ได้ เพราะสัตว์ทั้งปวง ย่อมมีความสะดุ้งกลัวเป็นปกติ แต่สำหรับพระขีณาสพ คือผู้ที่หมดกิเลสอาสวะแล้ว ท่านไม่กลัวฟ้าผ่า ไม่กลัวความตาย เพราะท่านละสักกายทิฏฐิได้แล้ว แม้ฟ้าจะผ่าลงมา หรือถูกภัยต่างๆคุกคาม ท่านก็ไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่น เพราะความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สำหรับท่านอีกต่อไปแล้ว เนื่องจาก ใจของท่าน ข้ามพ้นแล้วจากการเกิดและการตาย เป็นพระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ทั้งปวง เป็นผู้ที่ราคะไม่รั่วลดแล้ว แม้โทสะ ก็กระทบใจของท่านไม่ได้ จึงเป็นผู้ไม่กลัวภัยจากที่ไหนๆเพียงแต่ประคองรักษาขันธ์ห้า ที่เป็นของกายมนุษย์นี้เอาไว้ รอคอยวันเวลาที่ผุพัง หรือเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเท่านั้น หมายความว่า เมื่อท่านดับขันธ์ห้า ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ของทิพย์และของพรหมได้แล้ว ก็รอคอยเวลา ที่จะนิพพานอย่างเดียว เหมือนดังเรื่องของพระจักขุบาลเถระ ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันต่อในวันนี้นะจ๊ะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว พระเถระ ถูกหลานชายทอดทิ้ง ให้อยู่กลางป่าใหญ่เพียงลำพัง ท่านก็ได้นั่งสมาธิ เสวยสุขที่เกิดจากมรรคผล โดยไม่ได้คำนึงถึงอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆซึ่งตรงนี้มีบางท่านอาจสงสัยว่า เมื่อพระเถระเป็นพระอรหันต์แล้ว ทำไมท่านจึงไม่เหาะเหินเดินอากาศ หรือดำดินเดินทางต่อไป เหมือนกับพระอรหันต์รูปอื่นๆก่อนอื่นหลวงพ่อขออธิบายประเภทของพระอรหันต์ ให้เข้าใจกันก่อนนะจ๊ะ พระอรหันต์มีอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกัน คือ ประเภทที่ไม่มีฤทธิ์ เป็นพระอรหันต์จำพวกสุขวิปัสสกะ คือผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆเป็นผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา สมบูรณ์ในวิชาและจรณะ สามารถขจัดสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงได้หมด ทั้งโอรัมภาคิยสังโยชน์ และอุทธัมภาคิยสังโยชน์ ก็นับว่าเป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศ ที่ควรกราบไหว้บูชาแล้วนะจ๊ะ ประเภทที่สองคือผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ตั้งแต่ประเภทเตวิโช ผู้ได้บรรลุวิชาสามชระพิญโย ผู้ได้อภิญญาหก คือฝึกสมาธิและหมั่นเข้าฌานสมาบัติ จนชำนาญเป็นวสี เมื่อฝึกฝนบ่อยเข้าก็เกิดเป็นอภิญญาจิต มีจิตตานุภาพเหนือมนุษย์ทั่วไป ตั้งแต่แสดงฤทธิ์ได้ มีหูทิพย์ตาทิพย์ กำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ ระลึกชาติได้ และมีญาณที่สามารถ ทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ สำหรับพระจักขุบาลเถระ ท่านนับเป็นพระอรหันต์ ประเภทสุขวิปัสสกะ หมดกิเลสแล้ว แต่ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านอิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งก็แล้วแต่กำลังความเพียรของแต่ละท่าน ที่สั่งสมมาแตกต่างกันนะจ๊ะ แต่ด้วยเดชแห่งศีลของพระเถระ ก็ทำให้บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราช ได้แสดงอาการร้อนขึ้นมาทันที ท้าวสักกะทรงดำริว่า ใครหนอปรารถนาที่จะให้เราเคลื่อนจากทิพยสถาน ก็ได้ทอดพระเนตร เห็นพระเถระด้วยทิพยจักษุ ทรงทราบว่า พระจักขุบาลเถระนี้ ติเตียนคนบาป เป็นผู้หนักในธรรม ยินดีในพระศาสนา นั่งอยู่ตามลำพัง จึงเสด็จลงมาจากเทวโลก เพื่อช่วยพระเถระให้กลับวัดพระเชตวัน โดยสวัสดิภาพ ทรงเนรมิตกายเป็นหนุ่มชาวบ้านธรรมดา ทำทีเหมือนว่า กำลังเดินตามหลังพระเถระ และมาพบท่านเขาพอดี จึงกล่าวเชื้อเชิญพระเถระว่า ตนเองจะเดินทางไปกรุงสาวัตถี พระคุณเจ้าอยากเดินทางไปพร้อมกันไหม แม้ว่าพระเถระ อยากจะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดามากก็ตาม แต่ก็เกรงใจอาคันตุกะ จึงปฏิเสธไปว่า ขอเชิญท่านล่วงหน้าไปก่อนเถิด เพราะอาตมาเป็นพระตาบอด มองไม่เห็น ถ้าเดินทางไปพร้อมกัน ก็รังแต่จะทำให้เนิ่นช้า อีกทั้งอุบาสกก็ต้องลำบากในการดูแลอาตมา เมื่อพระอินทร์ได้ยินว่า พระเถระตาบอด ก็จึงกล่าวเชื้อเชิญด้วยความเห็นอกเห็นใจว่า เมื่อพระคุณเจ้าตาบอดอย่างนี้ ข้าพเจ้าจะละทิ้งท่านไปได้อย่างไร ขอเชิญไปด้วยกันเถิด กระผมไม่มีกิจธุระรีบด่วน อีกทั้งการได้อุปถากพระคุณเจ้า ก็นับว่าเป็นบุญใหญ่ของกระผมอีกด้วย พระเถระได้ฟังถ้อยคำที่เปี่ยมล้นด้วยความจริงใจเช่นนี้ ก็นึกในใจว่า ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยคงเป็นสัตบุรุษ จึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นอุบาสก ท่านจงจับปลายไม้เท้าของอาตมาเถิด ท้าวสักกเทวราช ทรงจับปลายไม้เท้าของพระเถระ แล้วก็ออกเดินนำทางไปเรื่อยๆขณะเดียวกันก็ทรงใช้เทวานุภาพ ย่นย่อพื้นปฐพี ให้ถึงวัดพระเชตวัน ในเวลาเย็น ซึ่งตามปกติ จะต้องใช้เวลาเดินทาง เป็นแรมเดือนทีเดียว ท้าวเธอนำพระเถระเข้าไปพักในบรรณศาลา นิมนต์ให้นั่งพักผ่อน จากนั้นก็ทรงแปลงเป็นสหายรัก ไปแจ้งข่าวการมาของพระเถระ ให้กุดุมพีจุลบาลทราบ แล้วก็อำลาจากไป พอกุดุมพีน้องชายทราบเรื่อง ก็รีบออกเดินทางทันที ครั้นเห็นพระพี่ชายแล้ว ก็รู้สึกสงสาร ที่ท่านมาตกระกำลำบากอย่างนี้ จึงสั่งให้คนรับใช้สองคน บวชเป็นสามเณร เพื่อคอยอุปถาก ดูแลพระเถระ ไม่ให้ท่านต้องลำบาก ในการบำเพ็ญสมณธรรม ต่อมาวันหนึ่ง ได้มีภิกษุจำนวนมาก เดินทางมาเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พักอยู่ใกล้ๆกับที่พำนักของพระเถระ ในเย็นวันนั้น เกิดฝนตกหนักตลอดคืน พอถึงเช้ามืด หลังจากฝนหยุดตก ก็เป็นเวลาของพระเถระ ที่ท่านจะเดินจงกรมตามปกติ แต่เนื่องจากว่า ลูกศิษย์ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดที่จงกรม จึงทำให้พระเถระ เดินเหยียบแมลงตายเป็นจำนวนมาก ฝ่ายภิกษุอาคันตุกะ เดินผ่านมาบริเวณนั้นพอดี จึงถามอันเตวาสิกของพระเถระว่า ใครเป็นคนเหยียบสัตว์เหล่านี้ตาย ครั้นทราบเรื่อง จึงตำหนิการกระทำของท่าน จากนั้นก็นำเรื่องนี้ ไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสถามว่า พวกท่านเห็นพระจักขุบาล กำลังทำสัตว์มีชีวิตเป็นอันมากให้ตายหรือ เมื่อพระภิกษุกราบทูลว่า ไม่ได้เห็นพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายไม่เห็นพระจักขุบาลทำเช่นนั้น ข้อนี้ฉันใด แม้พระจักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์มีชีวิตเหล่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะขึ้นชื่อว่าเจตนา เป็นเหตุให้ตายของพระขีณาสพทั้งหลาย ย่อมไม่มี ครั้นเหล่าอาคันตุกะภิกษุทราบว่า ตนเองได้ตำหนิพระอรหันต์ ก็ไม่สบายใจ ได้ขอขมาลาโทษต่อพระเถระ อีกทั้งยังทูลถาม ถึงบุพกรรมของพระเถระว่า ท่านได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ จึงเป็นเหตุให้ตาบอด ส่วนว่าพระบรมศาสดา จะทรงพยากรณ์ว่าอย่างไรนั้น ก็ให้มาติดตาม รับฟังกันต่อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ